สวัสดีครับ ผมชุณพินัยธรรมนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปนะครับ ให้ความรู้นะครับ ในแบบของผมนะครับ ก็ความรู้ผมก็จะมีหลายอย่างนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความรู้เรื่องพระเครื่องก็มีนะครับ แต่เป็นพระเครื่องหลักๆจะเป็นพระเครื่องสายของหลวงปู่โตนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ แล้วก็ความรู้ด้านด้านอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่การทำคลิปของผมก็จะมาจากคำถามนะครับ ที่มีคนถามเข้ามาแล้วเราก็มองว่ามันมีประโยชน์เราก็เลยมาทำเป็นคลิปนะครับ เพื่อจะได้ถ่ายทอดให้คนพ้นทุกข์นะครับ พุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่านะครับ ผู้ไม่รู้ย่อมเกิดความทุกข์ครับ เมื่อเกิดเมื่อเกิดความไม่รู้เนี่ย ความทุกข์มันจะวิ่งเข้ามานะครับ การเกิดความทุกข์มันก็จะมาจากพวกมายาต่างๆ เช่นความรักความโกรธความโลภความหลง หนทางความพ้นทุกข์คือความรู้เท่านั้นแหละครับนะคือหนทางความรู้เราเนี่ยเป็นคนที่พอมีความรู้ เราควรแบ่งปันความรู้ฮะให้ผู้ที่ไม่มีความรู้เนี่ยพ้นทุกข์นะครับนะวันนี้ความรู้ที่ผมจะมาถ่ายทอดให้ฟังเนี่ยก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ update นะครับ เรื่องของมิจฉาชีพนะครับ ในโลกออนไลน์ทุกวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับเอ่อคนที่เป็นคนดีนะครับเขาก็พยายามที่จะหาวิธีการในการขายของต่างๆ นานานะครับ เพื่อจะได้มีเงินมาเลี้ยงชีพ หรือมีเงินมาใช้จ่ายนะฮะส่วนคนที่เป็นมิจฉาชีพมันก็ update วิธีการของมันนะครับนะฮะไอ้วิธีการ update วิชาไอ้ไอ้วิธีการมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยมันมีมาเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งผมเคยทำเป็นคลิปไว้สามแบบนะครับ ในอดีตก็คือเป็นคลิปต่างๆครับ ทีนี้ใครอยากไปดูวิธีการแบบเก่าๆนะครับ ก็สามารถก็ไปดูได้นะครับ ที่คลิปเก่าๆที่เกี่ยวกับเรื่องของ update วิธีการเอ่อเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกลโกงครับ รู้ทันเขาเรียกว่ารู้ทันกลโกงนะครับอ่าเป็นคลิปของพวกนั้นก็ลองไปดู แต่วันนี้สิ่งที่ผมจะมา update ก็คือสิ่งที่มันสักช่วงเนี้ยที่ผมพอรู้พอทราบมา หรือมีคนมาเล่าให้ฟังว่า เออ มันมีแบบนี้แบบนี้ก็เลยมาถ่ายทอดให้ฟังอะครับนะฮะก็ก็จะมาถ่ายทอดให้ฟังนะครับนะฮะก็ก็จะบอกว่าบางทีสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านรู้แล้ว หรือบางท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับ ไอคนที่รู้แล้วคุณก็ฟังดูแล้วกันนะครับ พยายามจะมาบอกโอ้ล้าสมัยอะไร เพราะมันหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องเปิดใจรับฟังกันนะครับนะฮะถ้าก็ฝากไว้ด้วยก็คือช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วผมก็จะลงคลิปนี้ไว้ที่ YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ แต่ TikTok น่าจะลงไม่ได้เพราะ TikTok เนี่ยเห็นเขาบอกว่าถ้ามันมีการถ่ายหรือการทำวิดีโอในรถ ส่วนใหญ่จะไม่ให้ลงนะครับนะฮะแล้วก็สนับสนุน ในการทำคลิปนี้ก็คือลอตเตอรี่เบสพารวยเป็นลอตเตอรี่ของครอบครัวผมเองครับมีถูกทุกงวดนะครับสามารถซื้อได้ที่หน้า Facebook ผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ของครอบครัวนะครับถั่วกรอบแก้วแม่เล็กนะครับก็คือเป็นของที่อร่อยมากนะครับ นะผมก็อยากแบ่งปันความสุขก็มีโปรโมชั่นพิเศษคือกระป๋องหนึ่งสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับส่งฟรีนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับถังเบ้อเร่อเลยนะครับลองมากินดูส่งฟรีทั่วไทยนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับในช่วงปีใหม่ตรุษจีนก็ยังเป็นโปรโมชั่นนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวปีก็ใครอยากยังไม่เคยลองชิมอะไรหรือใครอยาก repeat order ก็สามารถสั่งได้นะครับ ก็จะมาเข้าเรื่องของที่จะคุยกันวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของ update กลโกงมิจฉาชีพนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังก็สองสามเรื่องที่ทราบมาเอาเรื่องแรกก่อนก็คือว่า มีรุ่นน้องเนี่ยมันโดนหลอกเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าไม่ใช่ call center หรืออะไรหรอครับส่วนใหญ่ call center กับผมนี่ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่า ส่วนใหญ่มันเบอร์แปลกๆอะไรมาผมก็จะไม่รับสายแม่งเลยครับหรือบางทีรับมาเสร็จผมรู้ว่าคอสจหรืออะไรการเรารู้อยู่ตัวเองว่าเราทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรบ้างก็จะไม่ต้องฟังมันเลยล่ะครับก็กดแม่งตัดทิ้งสายทิ้งไปก็จบไปครับไม่ต้องไปสนใจมันผมจะใช้วิธีอย่างนี้นะครับ เบอร์แปลกๆมาแล้วก็โรย report มันไปครับมันสแปมมันจะมาขึ้นมาเรื่อยๆเบอร์นี้สงสัยเป็นสแปมเบอร์นี้เป็นมีโอกาสโดนหลอกเราก็อย่าไปสนใจก็ไม่ได้รับอะไรเลยนะครับเราคือคนเรามันจะด่วนไม่ด่วนหรือจะอะไรมันรู้อยู่แก่ใจครับว่ามันจะมีอะไรมั่งกับตัวเราเป็นสำคัญนะครับ คนที่คนที่รับคนที่หวาดระแวงก็คุณก็ต้องอยู่แบบหวาดระแวงไป นะประมาณนี้ทีนี้ก็จะเล่าอ่ะ ไอ้รุ่นน้องมันโดนลักษณะอย่างนี้ครับก็คือว่าเห็นเขาเล่าให้ฟังว่าประมาณว่า มีคนโทรศัพท์เข้ามานะครับแล้วก็จะทำเป็นเสียงแบบ เออแบบเสียงเบาๆอ่ะเสียงเบาๆ นะฮะแบบพูดเออแบบเรียกเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามว่าแบบรุ่นน้องเนี่ยเขาก็ประมาณว่าเขาว่าไปค้าขายแล้วเขาก็เลยโพสต์ เออไม่ได้โพสต์หรอกครับคือทั้งโพสต์ด้วยแล้วก็มีการ พิมพ์ป้ายป้ายอ่าพิมพ์ป้ายร้านอย่างเงี้ยแล้วก็มีใส่เบอร์โทรศัพท์อันเนี้ยเห็นไหมเขาทำอยากทำมาหากิน ก็เลยใส่ชื่อร้านใส่ชื่อป้ายร้านอะไรก็ว่าไปอะครับ นะเบอร์โทรศัพท์ไปมิจฉาชีพมันเห็นนะมันก็เลยแบบ แกล้งโทรเข้ามาแต่มันโทรเข้ามามันก็ทำเสียงเบาๆ พอเสียงเบาๆเนี่ย มันก็แบบทำให้สมมุตินะฮะไอ้น้องชายไอ้ไอ้รุ่นน้องเรามันก็เลยไปพูดว่า เออบอกว่า อ๋อวุ้นเหรออ่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบวุ้นเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบวุ้นใครอ่ะใครอ่ะมันก็ทำเสียงเบาๆก็บอกอ๋อวุ้นเหรอ สมมตินะชื่อวุ้น ไอ้มิจฉาชีพมันก็บอกเออใช่ใช่วุ้นเองอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้เปลี่ยนเบอร์แล้วนะเบอร์เก่าลบทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องใช้เบอร์เก่านะเบอร์ใหม่เนี่ยเอาเบอร์ใหม่ไปเลย add ไว้เลยนะเนี่ยมีลงมีไลน์อะไร add กันก็ add ไลน์แล้วมันก็เอ้ยลบทิ้งไปเลยก็พูดเบาๆกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเสียงเบาๆแล้วก็แบบคุยกันอ่าแล้วก็ไม่มีอะไรก็ทิ้งไปแล้วแต่ก็ทักทายมาทางไลน์สวัสดีอะไรนู่นนี่นั่นอะไรพักมาระยะหนึ่งให้เราตายใจ พอมันถึงวันที่มันจะลงมือทำนี่แหละ มันก็จะใช้วิธีการว่ามันก็จะพิมพ์มาเลยว่า เออพอดีมันมันเรียกของเข้าร้าน ทีนี้เงินขาด ต้องการใช้เงินสองหมื่นห้า เออขอยืม สองหมื่นห้าพัน เดี๋ยวให้ดอกร้อยละสิบคือ สองพันห้าร้อย ยืมหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวคืนเลยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ไอ้เนาะนี่เหนือชั้นมากนะไอ้รุ่นน้องเรามันก็แบบ เออไม่เป็นไรแบบว่าก็เชื่อใจแหละก็เลยโอนตังให้ แต่ที่มันเหนือชั้นกว่าตรงนั้นคือมันให้เลขบัญชีมาผิดไง ใช่ไหมมันแกล้งทำให้เลขบัญชีมาผิด แล้วมันก็โอนไม่ผ่านโอนไม่ผ่านเสร็จมันถามเอ้ยยังไงทำไมโอนไม่ผ่านผิดตรงไหนไหนแคปหน้าจอมาดูซิ ไอ้รุ่นน้องเราก็แคปหน้าจอไปมันก็เลยเห็นยอดเงินว่ารุ่นน้องเรามีตังค์ในบัญชีหกหมื่นกว่าบาทน่าจะหกหมื่นแปดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณเนี้ยมันก็เลยบอกเอ้ยเออมีเอ้ยงั้นขอยืมสักหกหมื่นห้าละกัน เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงคืนจะได้มายืมอีกคนนึงอะไรประมาณเนี้ย นี้เราก็ก็เลยให้เลขบัญชีใหม่มาก็โอนผ่านเลยแหละทีนี้หกหมื่นห้าเห็นไหมไม่โคตรเหนือชั้นเลย อ่ามันใช้วิธีการคุยทางไลน์อะไรเราก็ไม่ได้จำเสียงมันหรืออะไรอย่างนี้นะ อ่าเสร็จพอโอนไปปุ๊บก็เรียบร้อยเลยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปมันก็หายไปเลย นี่คือการ update วิธีการหนึ่งดังนั้นเวลามีคนโทรเข้ามาทำเสียงเบาๆหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องไปทายมันหรอกว่าเบอร์ใครอันนี้ใครนี่นี่ใคร คุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่ ก็ไม่รู้นะ อาจจะพลาดคุณอาจจะพลาดโอกาสในชีวิตหรือคุณอาจจะกำลังเผชิญกับโอกาสวิกฤตในชีวิตก็ได้นะครับผมจะบอกให้เลยก็ใช้วิจารณญาณสำคัญสุดคือก่อนโอนนั่นแหละ คนเราไม่ไม่เคยเจอกันหรือจะอะไรกันมาอยู่ดีๆจะให้โอนตังจะมาขอความช่วยเหลืออะไร จบนะครับไม่ไม่ต้องนั่นอย่างผมตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่ผมจะไม่สมัยก่อนนิสัยก็ หยิบยืมคนหรือจะอะไรตอนหลังๆนี่ผมไม่เลยนะผมก็ จะไม่ยืมเงินคน จะไม่ยืมเงินใครแล้วก็จะไม่ให้ใครยืมตังค์ด้วยนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งเลยอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับ นะเรื่องถัดมานะก็คือเรื่องของ ก็เรียกลักษณะของการแฮกเฟซนะครับมันก็จะใช้ลักษณะว่า มีมีประเภททักเข้ามาหานะฮะ ทักเข้ามาหาแล้วก็บอกว่าแล้วก็ส่งลิงก์มาด้วยแล้วก็บอกว่า เออเฮียครับ เนี่ย มีคนมีกลุ่มหนึ่งอ่ะเขาลงว่าเฮียเป็นมิจฉาชีพ เขาลงว่าพี่มิจฉาชีพพี่เข้าไปดูเลยไปตอบเลยว่าพี่ไม่ใช่ นี่ไอ้บางทีเราก็ตกใจไงสมมุตินะ ไอ้ที่ฟังมาเขาตกใจเขาก็เลยกดเข้าไปดูพอกดเข้าไปดูเสร็จมันก็บอกให้ใส่รหัสใส่อะไรไง เพื่อจะเข้ากลุ่มได้เพื่อจะเข้ากลุ่มพอเราใส่รหัสใส่อะไรไปปุ๊บ มันก็เหมือนกับไอ้มิจฉาชีพมันก็เลยรู้รหัสเราเลยไง ว่าเรารหัสอะไรมันก็เอาเฟซเราเนี่ยไปเล่นอย่างเงี้ยต่อจากคนอื่นเลยการที่ ไปเล่นไปประมูลไปอะไรก็ว่าไปนะครับไปทำประมูลทำอะไรเพื่อจะเอาเงินคนนั่นแหละ นะฮะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็มีธุรกรรมหลายๆอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น เอ่อทำถั่วกรอบแก้วด้วยแล้วก็มี ลอตเตอรี่ด้วยแล้วก็มีเอ่อพระเครื่องด้วยแล้วก็มีดูดวงด้วยนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดแพร่หลายเพราะว่าเวลาในการดูจะไม่ค่อยมีนะครับ นะเป็นการดูดวงแบบกราฟชีวิตนะครับนะฮะถ้าใครสนใจก็ลองทักมาได้นะครับ ทักมาได้นะครับที่ inbox ผมก็ได้นะฮะก็ ทั้งหมดเนี่ยเขาจะโอนตังแค่สองบัญชีคือบัญชีชุนรัตน์เดชรัศมีเทพกับบัญชีทัศนีแก้วมอ แก้วมอนนะซึ่งเป็นภรรยาผมเท่านั้นถ้าอยู่ดีๆบอกเอ้ยตอนนี้ขอเปลี่ยนบัญชีเป็นบัญชีแม่ยงแม่ยายไม่ต้องสนใจครับ มิจฉาชีพนั้นนั้นทั้งนั้นเลยครับนะครับประมาณนั้น จะเป็นจะเป็นแต่การไอโดนแฮกเฟซมันก็ต้องระวังครับโดยส่วนใหญ่ปลายทางมันก็คือเรื่องของการ ที่จะทำลักษณะอย่างนี้ครับ นะอันนี้ก็คือสองอย่างนะครับ อย่างที่สามเนี่ยก็คือจะมีลักษณะว่า เป็นลักษณะของเขาเรียกว่า อ่าประมูลอย่างเช่นว่า มิจฉาชีพมันจะคอยจ้องนะครับคอยเฝ้า คอยเฝ้ากระทู้ประมูลต่างๆครับใน Facebook ของหลายๆคนที่ลงนี่แหละ พอมันพอมันมันเห็นสมมุตินะยกตัวอย่างว่า มันเห็นเนี่ย ใครประมูลใครลงไปเคาะราคาอะไรพวกเนี้ย นะครับ มันใครลงไปเคาะราคาเนี่ย มันก็จะเข้าไปทักคนคนนั้นเลย แล้วมันก็บอกยินดีด้วยนะครับพี่ได้มันก็จะแคปรูปอย่างเงี้ย กระทู้ประมูลนั้นไม่ใช่กระทู้ประมูลมันนะมีสองแบบนะ กระทู้มือคนอื่นเนี่ยแล้วมันก็บอกยินดีด้วยนะครับ พี่ชนะการประมูลนะครับ ในราคาเท่านี้เท่านี้บวกเท่านี้เท่านี้ซึ่งผมก็เคยโดนนะ แต่ผมไม่ได้โอนนะเพราะผมไม่เชื่อไงคือบางทีเราไปประมูลไว้เคาะไว้ราคาเท่านี้ แล้วเราก็คิดว่าเรายังไม่ได้ได้หรอกเพราะว่าเราเคาะไว้เพื่อจะได้ติดตามกระทู้ไง แล้วก็ รอไปใส่ตอนนาทีสุดท้ายเดี๋ยวจะอะไรไงแต่อยู่ดีๆมันมีคนทักว่าเราได้ เราก็อย่าไปดีใจว่าเราได้แล้วก็ต้องเช็คใช่หรือเปล่าอ่าโอเคปรากฏไอ้นี่มิจฉาชีพเนี่ยอันนี้คือวิธีหนึ่งนะครับ งั้นเวลาที่คุณชนะประมูลแล้วมีคนทักคุณเข้ามา อย่าพึ่งนิ่งนอนใจว่าใช่ใช่หรือเปล่า คุณชนะในการประมูลคุณต้อง ย่อมรู้อยู่ตัวเองว่าตัวเองเคาะราคาเท่าไหร่บางคนเคาะเพื่อร่วมสนุกบางคนก็ว่ากันอะไรไป ให้กลับไปเช็คที่กระทู้ประมูลก่อนว่าใช่เจ้าของกระทู้นั้นนะเช็คมาหรือเปล่า และเบอร์บัญชีเลขบัญชีที่ให้โอนใช่หรือเปล่านะครับ อันนี้คือสำคัญอันนี้คืออย่างที่หนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือคล้ายๆประมูลเหมือนกันมิจฉาชีพจะลงโพสต์ประมูลไว้ต่างๆนะครับ พระก็จะเป็นพระแท้แหละครับ แล้วมิจฉาชีพก็จะลงลักษณะว่าสมมุติว่าพระองค์นี้ราคาเป็นหมื่น นะครับก็อาจจะลงสัก อ่า สี่พัน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลงไว้ นี้ไอเราเนี่ยมองพระองค์เป็นหมื่น แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยองค์เป็นหมื่นนี่แล้วก็เลยไปเคาะ สี่พันหนึ่ง อ่าโอเคปุ๊บพออีกแป๊บหนึ่งเท่านั้นน่ะมันจะปิดประมูลเลย มันจะปิดประมูลแล้วมันจะลบโพสต์เลยแล้วมันก็ เอ้ยมันก็จะพิมพ์เลยว่ายินดีกับผู้ชนะมันก็ทักมาหาเราเลยว่าเออพี่ชนะนะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราโอ้โหฟุกไว้เรากลัวมันจะยกเลิก ไปโอนตังค์ให้มันก็เสร็จละครับเนี่ยมันก็วิธีการของมันมันชอบทำแบบนี้นะ ต้องระวังไว้นะครับ เนี่ยสามสี่วิธีการที่ผมวันนี้ update ให้ฟังนะครับประมาณนี้ก็ใช้เวลาอยู่มาสิบนาทีเศษๆนะครับ ก็ลองไปฟังดูนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าลอตเตอรี่เบสพารวยกับถั่วกรอบแก้วนะครับแล้ววัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะ ที่หลักๆเป็นหลวงปู่โต๊ะแล้วก็วัตถุมงคลของของแท้นะครับทั่วไทยนะครับ ช่วยปัญหาแก้ปัญหาชีวิตได้นะครับ ด้วยศีลสมาธิปัญญาแต่วัตถุมงคลเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกสบายใจนะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ